วัสดีครับ ผมแมนนะครับผม จาก Channel แมนตนเมืองนะครับ ก็วันนี้จะมาแนะนำนะครับ ช่อง YouTube นะครับ ก็ตี้หันกั๋นเนาะว่าตี้ผ่านมา 30-40 วิดีโอตี้ผ่านมาก็เป๋นวิดีโอตี้ผมดีดซึงบ่ดายนะครับ บ่ได้อู้ได้จ๋าอะหยังกั๋นเลย ก็เป๋นก๋านลง YouTube นะครับผม เพื่อเป๋นเผยแพร่ความรู้บ่ดายนะครับผม ซึ่งวันนี้ผมก็จะมาขอบคุณนะครับ ขอบคุณคนตี้เข้ามาผ่อนะครับ มาคอยผ่อ และผู้ติดตามนะครับ ผู้ซับสไครบ์ทุกคนนะครับ ซึ่งคนติดตามเนี่ย ถึงจะมีน้อยนะครับผม ตอนนี้มีอยู่ประมาณ 40 กว่าคนนะครับ แต่ก็เป๋นแรงบันดาลใจ๋น้อยๆ ตี้เป๋นก๋ำลังใจ๋ตี้ยิ่งใหญ่หื้อกับผมนะครับผม ซึ่งผมก็ขอบคุณผู้สนับสนุน ผู้ติดตามทุกคนนะครับ และผู้ดูวิดีโอทุกคนนะครับ ก็ผมก็จะทำผลงานหื้อออกมาดีที่สุดนะครับผม ต่อจากนี้ก็จะมีก๋านสอนซึงนะครับผม ก๋านแนะนำ ก๋านอะหยังต่างๆ ก็ขอหื้อคอยติดตามกั๋นไว้นะครับผม ถ้าจะมีอะหยังตี้มีคำถามหรือมีข้อสงสัยอะหยังต่างๆ นะครับผม ถามได้ทุกเรื่องครับผม เรื่องเกี่ยวกับดนตรีนะครับ เรื่องเกี่ยวกับดนตรี ผมจะเป๋นว่าซึงนะครับ ว่าซึง ซึงตั๋วนี้ได้มาจากตี้ไหน อะหยังจาใด ซึงมันเป๋นมาจาใด หรือถามเกี่ยวกับดนตรีอะหยังต่างๆ นะครับ ดนตรีปื๊นเมืองเฮาเนี่ยนะครับผม ก็ถ้าผมตอบได้ผมก็ตอบนะครับผม ถ้าตี้ผมฮู้นะครับ ถ้าตอบบ่ได้ผมก็บ่ตอบ <laughs> แต่ผมถ้าตอบบ่ได้ผมก็จะไปหาความฮู้มาตอบตี้มันถูกต้องนะครับผม ก็วิดีโอนี้ก็เป๋นวิดีโอแนะนำนะครับผม แนะนำช่องนะครับผม ซึ่งว่าช่องเนี่ย ถ้าถามว่าผมเนี่ย กึ๊ดจะทำช่องนี้เพราะอะหยังนะครับ ก็เป๋นเพราะว่าผมเนี่ยใค่เผยแพร่วัฒนธรรมของบ้านเฮานะครับผม ดนตรีปื๊นเมืองเนี่ย หื้ออยู่ในโลกออนไลน์นะครับผม จะได้เข้าถึงได้ง่ายนะครับ แล้วก็เป๋นก๋านเผยแพร่วัฒนธรรมของเฮาตวย ต่างชาติต่างนานาเปิ้นมาหัน เปิ้นก็จะได้ฮู้ว่า เออ นี่มีซึงนะ นี่คือซึงนะ นี่คือซึง นี่คือดนตรีปื๊นเมืองนะครับผม เป๋นของมรดกของชาติเฮานะครับ ก็ผมก็เป๋นเด็กน้อยคนนึ่ง ละอ่อนน้อยคนนึ่งเนาะ ตี้หลงรักวัฒนธรรมบ้านเฮานะครับ ก็อยากอนุรักษ์เอาไว้นะครับผม ก็วันนี้ก็บ่มีอะหยังนะครับ มาแนะนำช่อง YouTube บ่ดายนะครับ แล้วก็ขอขอบคุณแหมกำนะครับ แล้วก็ฝากกดไลค์นะครับผม กดซับสไครบ์ กดกระดิ่ง เพื่อเป๋นก๋ำลังใจ๋ของผม หื้อผมนะครับ ครับผม ถ้ามีอะหยังก็คอมเมนต์ใต้ช่อง YouTube ได้นะครับผม ถ้ามีอะหยังติดขัด อันนี้ก็เป๋นวิดีโอแรกนะ ผมก็อู้บ่ค่อยเก่งนะครับผม ขอสุมาอภัยตวยนะครับผม ครับ สวัสดีครับ